จากคลิปที่แล้วน้องวินนี่ได้แนะนำภาพรวมของ WinyRadar ไป ในคลิปนี้เราจะมาขยายถึงรายละเอียดของ Indicator แต่ละตัวกันค่ะ เริ่มที่ Indicator RSI เมื่อราคาของสินทรัพย์ลดลงมาแตะหรือต่ำกว่าเส้น Lower Band จากตัวอย่างค่าคือ 30 อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าราคาอาจอยู่ในภาวะ Oversold หรืออาจเกิดการกลับตัวของราคาขึ้นมาได้ ค่า RSI Range จะมีผลต่อความไวของตัวชี้วัด ยิ่งค่าสูงตัวชี้วัดจะตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของราคาช้าลง ในทางกลับกัน ถ้าค่าต่ำตัวชี้วัดจะตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของราคาเร็วขึ้น จากตัวอย่าง หากตั้งค่า RSI Range เป็น 14 หมายความว่าการคำนวณค่า RSI จะพิจารณาจากราคาปิดของ 14 แท่งเทียนที่ผ่านมา เมื่อราคาของสินทรัพย์เพิ่มขึ้นไปแตะหรือสูงกว่าเส้น Upper Band จากตัวอย่างค่าคือ 70 อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าราคาอาจอยู่ในภาวะ Overbought หรืออาจเกิดการกลับตัวของราคาลงมาได้ ต่อมา Indicator Stochastic RSI เมื่อค่า Sto RSI K และ D สูงกว่าระดับ 80 อาจบ่งบอกถึงสภาวะ Overbought และมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลดลง หากค่า K และ D ต่ำกว่าระดับ 20 อาจบ่งบอกถึงสภาวะ Oversold และมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวสูงขึ้น Sto Range คล้ายกับการดูข้อมูลย้อนหลังเพื่อวิเคราะห์แนวโน้มของราคาในช่วงเวลาหนึ่ง การตั้งค่า Sto Range เป็น 14 ถือเป็นค่าที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย เพราะเป็นการหาจุดสมดุลระหว่างความไวต่อการเปลี่ยนแปลงของราคา และความน่าเชื่อถือของสัญญาณค่ะ ส่วนค่า Lower Band Upper Band และ RSI Range จะมีความหมายเดียวกับ Indicator RSI ค่ะ ต่อมา Indicator MACD การปรับค่าเหล่านี้จะส่งผลต่อความไวของ MACD ต่อการเปลี่ยนแปลงของราคา ถ้าต้องการให้ MACD ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของราคาเร็วขึ้น อาจลดค่า Slow ลงหรือเพิ่มค่า Fast ขึ้น แต่ถ้าต้องการให้ MACD มีความ smooth และลดสัญญาณรบกวน อาจเพิ่มค่า Slow ขึ้นหรือลดค่า Fast ลงค่ะ เมื่อเส้น MACD ตัดขึ้นไปเหนือเส้น Signal บ่งชี้ถึงแนวโน้มขาขึ้นของราคา และเมื่อเส้น MACD ตัดลงมาต่ำกว่าเส้น Signal บ่งชี้ถึงแนวโน้มขาลงของราคาค่ะ ซึ่งค่า Signal Smooth เป็นค่า EMA ของ Fast เพื่อให้เส้น Signal ลดสัญญาณรบกวน โดยค่า Fast จะไวต่อการเปลี่ยนแปลงของราคาในระยะสั้นมากที่สุด ส่วนค่า Slow จะตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของราคาช้ากว่าค่า Fast ค่ะ ต่อมา Indicator Bull Bear Power หรือ EMA Bull Bear Power เป็นตัวชี้วัดที่วัดพลังของผู้ซื้อในตลาด โดยเปรียบเทียบราคาปิดกับค่าเฉลี่ย EMA เมื่อราคาปิดสูงกว่า EMA แสดงว่า Bull Power มีค่าเป็นบวก และเมื่อราคาปิดต่ำกว่า EMA แสดงว่า Bear Power มีค่าเป็นบวกค่ะ โดยทั่วไปค่า EMA ที่ 13 ถือเป็นค่ามาตรฐานที่มีความสมดุลระหว่างความไวและความแม่นยำของสัญญาณ Bull Bear Power ค่ะ ต่อมา Indicator CDC Action Zone Indicator นี้จะเป็นการใช้การตัดกันของ EMA 2 เส้น คือ EMA Fast และ EMA Slow หาก EMA Fast มีค่ามากกว่า EMA Slow จะเป็นโซนที่มีแนวโน้มเป็นขาขึ้น และหาก EMA Fast น้อยกว่า EMA Slow จะเป็นโซนที่มีแนวโน้มเป็นขาลงค่ะ การเลือกกรอบเวลาที่เหมาะสมจะช่วยให้ท่านวิเคราะห์แนวโน้มของราคาได้ชัดเจนขึ้น เช่น หากท่านสนใจการลงทุนระยะสั้น อาจเลือกใช้ Time Frame ที่ 15 นาทีหรือ 1 ชั่วโมง แต่ถ้าสนใจการลงทุนระยะยาว อาจเลือกใช้ Time Frame 1 วันค่ะ ต่อมา Indicator Buy the Dip Indicator นี้เป็นเครื่องมือที่ใช้ติดตามการเปลี่ยนแปลงของราคา โดยเฉพาะในช่วงตลาดขาลง เพื่อหาจุดที่เหมาะสมสำหรับการลงทุน โดยค่า Day คือช่วงเวลาที่จะนำมาพิจารณาการเปลี่ยนแปลงของราคา เช่น ถ้าตั้งค่า Day เป็น 12 วัน ระบบก็จะนำราคาในช่วง 12 วันที่ผ่านมา มาหาค่าสูงสุดเพื่อเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์กับราคาปัจจุบันทุกๆ 15 นาที เมื่อราคาลดลงมากกว่าเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดไว้ หรือเปอร์เซ็นต์ down ระบบก็จะส่งสัญญาณแจ้งเตือนให้ท่านทราบค่ะ ซึ่งค่าต่างๆของ indicator เหล่านี้เป็นค่ามาตรฐานที่นิยมใช้กัน ท่านสามารถปรับให้เหมาะสมตามความต้องการของท่านได้ค่ะ อย่างไรก็ตาม indicator เหล่านี้เป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งเท่านั้น การตัดสินใจลงทุนควรพิจารณาปัจจัยอื่นๆร่วมด้วย เช่น ข่าวสาร ข้อมูลพื้นฐานของสินทรัพย์ และแนวโน้มตลาดโดยรวม ข้อมูลที่ปรากฏในบริการนี้มีจุดประสงค์เพื่อให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาเพื่อเป็นการชักชวนให้ลงทุน หรือให้คำแนะนำในการลงทุน